สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชมติดตามการปลูกหญ้าแพงโกล่าแบบใช้โรตารี่ปั่นนะครับ แปลงนี้ที่ทุกคนได้ตามทุกคนก็น่าจะจำได้ดีครับลองถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ลองย้อนไปดูในคลิปประมาณ 1 เดือนก่อนนะครับนี้อายุประมาณ 39 วันนะครับแพงโกล่าที่ใช้โรตารี่ปั่นนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้ครับก็คือความโชคร้ายก็คือว่าตอนปั่นก็คือแห้งแล้ง ฝนทิ้งช่วงประมาณ 1 อาทิตย์ แต่หญ้าก็ เกิดนะครับเกิดก็มีอาจจะมีวัชพืชอะไรขึ้นมาต่างๆอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องตกใจครับว่า มันไม่สวย เพราะว่าการใช้โรตารี่ปั่นนี่ คือ มันจะมีข้อดีก็คือว่า เวลาหญ้าเพงโกล่าเกิดมานี่มันจะเลื้อยครับมันจะเลื้อยเข้าหากันแล้วก็จะแตกข้อประมาณนี้นะครับนี่ดูครับ แล้วมันก็จะหนาเองครับสังเกตดูนี่เขาจะเลื้อยเลยนะครับนี่ประมาณนี้ครับ เขาก็จะเลื้อยแล้วก็จะตั้งข้อนี่ครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวต่อแรกนี่เขาตัดทิ้งใส่ปุ๋ยไปต่อสองนี่หนาสวย แน่นอนครับ มันดูแบบอาจจะบางๆครับ นี่ข้อดีของการปั่นโรตารี่ก็คือนี่แบบนี้ครับ มันจะมาเป็นพวงก็คือว่าเนี่ย มันจะมาเป็นพวงแบบนี้ก็คือว่าเนี่ย ก็จะมี การเลื้อยแล้วก็แตกย่อตามข้อประมาณนี้ครับ ก็ตอนนี้ก็ต่อแรกยังไม่ได้ตัดนะครับ มันจะมีข้อดีข้อเสีย ไปคนละอย่างครับ การบานแล้วก็เหยียบย่ำนี่มันก็ดีไปอย่างหนึ่งมันเกิดมาตามข้อเลย แต่นี่ปั่นโรตารี่ปั่นนี่มันจะเลื้อยครับเลื้อยแล้วก็ตั้งข้อมานะครับ ที่ผมสังเกตดูผมจะเทียบกันเลยนะครับว่าการเหยียบย่ำกับการตีปั่นโรตารี่นี่ มัน ได้คนละอย่างครับท่านใดที่มีความรู้การปลูกหญ้าแพงโกล่าก็ แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้ครับผมก็ศึกษายังไม่ถึงเดือนเลยครับ ศึกษาเก็บข้อมูล ให้เกษตรกรครับ ได้ เอานำไปใช้แล้วก็ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์หรือว่า ให้ความคิด กันเข้ามาได้ครับที่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับดูครับนี่ มันก็จะเลื้อยประมาณนี้ครับบางคนว่าไม่เกิดไม่สวย ผมว่าตัวนี้มันจะสวยนะครับ ถ้าตัดรอบหนึ่งนี่รอบสองนี่ มาแน่ครับมาแน่เพราะว่าของผมเคยปั่นลอตเตอรี่แล้วก็บางอย่างนี้แล้วบางดูไม่ค่อยสวยครับ พอมันจะเลื้อยเข้าหากันนี่ มันจะหนาเองเลยนะครับจะหนาเองเลย นี่ ลักษณะดีของการตี ปั่นโรตารี่ก็ประมาณนี้แต่ที่ความโชคร้ายก็คือว่าแห้งแล้ง1 อาทิตย์นะครับแห้งแล้ง1 อาทิตย์ตรงนี้หว่านอย่างหนา นี่ว่าเกิดนะครับเกิดแล้วนะครับ นี่ จะเลื้อยเข้าหากันเลยครับสังเกตดูครับ ลองเปรียบเทียบลองปลูกครับลองปลูก ปั่นโรตารี่แล้วก็ หว่านแล้วก็เดินเหยียบย่ำดูครับมันจะเกิดคนละอย่างนะครับเกิดคนละอย่าง นี่ ประมาณนี้ครับดูครับ เลื้อยไปนี่เข้าหากันนี่อย่างหนาเลยครับ อย่างหนาเลยก็ต้องใช้เวลาให้เขาหน่อยวัชพืชแบบนี้ไม่ต้องตกใจ ตัดรอบแรกไปรอบสองไปมันจะขึ้นหนาใส่ปุ๋ยไปมันก็ หนาเลยครับ หนาแน่นเลย นี่ เกิดนะครับเกิดดีครับ เกิดดีมาก จะเลื้อยเข้าหากันแล้วมันจะแตกตั้งตามข้อตาม ตาขึ้นมาเลยครับมันก็เป็นวัชพืชที่กึ่งเลื้อยกึ่งตั้งครับไม่ต้องตกใจครับ นี่ ดูครับ สวยครับสวย เดี๋ยวผมจะติดตามให้ท่านผู้ชมได้ชมนะนี่ประมาณ2 ไร่ครับ ช่วงนี้ฝนตกก็เมื่อไรจะเจ้าของจะเอาปุ๋ยมาใส่ครับนี่ ครับผมฝากด้วยครับฝากช่อง JK เกษตรฟาร์มแล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีงานเดิน ทับวัวจริงนะครับก็เลย ศึกษาเรื่องการปลูกหญ้าดีกว่า การปลูกหญ้าสำหรับมือใหม่ที่เลี้ยงวัวก็ ศึกษาการปลูกหญ้าแล้วก็เรื่องโรคเรื่องอะไรต่างๆนะครับของวัวครับศึกษาก่อนแล้วค่อยเลี้ยงนะครับ ก็เป็นกำลังใจครับก็ให้โรคระบาด หายไปไวๆครับเศรษฐกิจจะได้ฟื้นฟูแล้วก็จะได้ มีการทำหากินเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวตัวเองได้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ